ได้บ่หลายปานใดเนาะ หน่อยกินสมหน่อยจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สาวไข่สิมาแกงเห็ดระโงกสู่กินเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยใส่ผักติ้ว นี่ผักตู้ ผักเน่ายอดชะอมจ้ะ นี่เห็ดระโงกที่หามา เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีกันจ้า เบิ่งสาวไข่แกง นี่ใส่น้ำย่านางข้นๆเลยจ้ะ พริกใส่ พริกลงแล้วก็เอาน้ำปลาร้าลง พอเนาะ ใส่หลายมันสิเค็มเนาะ ชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เห็ดไฮ ติ้วแซ่บๆ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กระจองมันสิจะรวดจะเลี่ย มีแต่เห็ดระโงกเลยดิ เห็ดเผิ้งดอกนึงดิ ดอกเดียวนี่แหละ ลงไปนะ ใส่พร้อมเห็ดเลย แล้วจะใส่ผัก สุกก่อนจ้ะ จะเอาผักใส่ เดือดแล้ว เอาผักติ้วใส่ โอ้ จักหน่อยเอาผักตู่ผักเน่าใส่ไว้นี่ เอาผักติ้วออกส้มก่อน เอาผักอีตู่ใส่ หรือใบแมงลัก จะเอาผักเน่าใส่ ผักอีตู่สุกจักหน่อยก่อน ตักให้ยาย ยายบ่กินผักเน่า เอาจะใส่ผักเน่า ตักให้ยายก่อนเด้อจ้ะ เป็ดหมูเป็ดโล มันเลยยังเลือกออกให้อุ้ยเนาะ เหลืองยังอุ้ยกินบ่ได้ อุ้ย ใส่ผักเน่าบัดนี้ ใส่ น้อง จะแซ่บแค่ละบัดนี้ ได้บ่หลายปานใดเนาะ หน่อยกินสมหน่อยจ้า แล้ว คลิปนี้สาวไข่ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า